ตอนนี้อยู่ที่แกลเลอรี่ลาฟายเลอกุงเม่นะคะ วันนี้นัดกับเพื่อนว่าจะไปปิกนิกกันที่หน้าหอไอเฟล ก็เลยมาซื้อของกันก่อน ช่วงนี้ฝรั่งเศสอยู่ในช่วงหน้าร้อนนะคะ ฝนตกสลับแดดออกทุก สิบห้า นาที อากาศก็ค่อนข้างผีมาก อย่างแรกก็มาโซนของกินกันก่อนเลยนะคะ เพื่อนบอกว่าอยากได้แฮมเปรี้ยวๆ ไอ้เปรี้ยวๆก็คือสีส้มๆหรือเปล่าที่เป็นโชริโซเลือกมาสักพักก็มาจบที่ตัวนี้นะคะ สิบ ยูโรกว่าๆ ที่นี่เหมือนจะแพงนะ แต่ว่ามันไม่แพงเท่าไหร่ราคาพอๆกับซูเปอร์แถวบ้านทั่วไป หลักการเลือกชีสก็คือเลือกชีสแบบที่ชอบเลยนะคะ ไม่ได้คิดเลยว่าจะเข้ากับไวน์หรือเปล่า อันนึงที่เลือกมานะคะ เป็นชีสสเต็กชื่อ Caprice des Dieux แปลเป็นไทยก็ประมาณว่าเทวดาเอาแต่ใจนะคะ เขาก็อยากสื่อว่าชีสของเขาเนี่ยอร่อยจนเทพเจ้าร้องขอ อีกอันอร่อยมากมันเหมือนเป็น spread เอาไว้ทาขนมปัง มีกลิ่นกระเทียมด้วย มีแฮมมีชีสแล้วแล้วก็มาเลือกตับบดกันค่ะ ฟัวกราก็จะแพงไปหน่อยค่ะ มาจบกันที่มูสตับเป็ด ราคาถูกกว่าเยอะค่ะ เพราะปกติกินก็แยกไม่ออกอยู่ดี นี่ขึ้นมาชั้นหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นโซนที่ขายไวน์เรียกว่า La Cave Cave ในภาษาฝรั่งเศสแปลว่าห้องใต้ดินหรือว่าห้องเก็บของใต้ดินนะคะ แล้วก็แปลว่าห้องเก็บไวน์ได้ด้วย เมื่อกี้ไวน์ถูกสุดนะคะ เห็นอยู่ที่ เจ็ด ยูโร แต่ว่าหมดไปแล้วค่ะ ในเว็บเขาบอกว่าที่นี่มีไวน์มากกว่า สองพันห้าร้อย reference นะคะ เข้ามาในนี้นะคะ ก็จะเป็นไวน์ที่ขวดประมาณ สองพันห้าร้อยถึงสามพัน ยูโรขึ้นไปค่ะ ที่เอามาวางไว้ตรงนี้ก็อาจจะไม่ใช่ของจริงนะคะ อาจจะเป็นแค่ตัวโชว์ ราคาเขาก็มีแปะไว้นะคะ ไวน์ชนิดเดียวกันอาจจะราคาไม่เท่ากันค่ะ ขึ้นอยู่กับปี อันนี้นะคะก็คือเปทรูสไวน์ในตำนานจากแคว้นบอกโด ราคาก็จะตามนี้ค่ะ แบ่งตามปีมีตั้งแต่ สามพัน สี่พัน หนึ่งหมื่น สองหมื่น ค่ะ ตรงนี้ไม่ใช่ที่ของเรานะคะ ออกมาดีกว่า เพื่อน request มาว่าวันนี้อยากจะดื่มไวน์ขาวก็ได้มากกว่านี้ค่ะ สิบสี่จุดเก้า ยูโร ไวน์ที่ได้มาวันนี้นะคะ เป็นไวน์จากจังหวัด Savoie Savoie อยู่ในแคว้นโอแวนโคนัฟนะคะ ก็จะอยู่ตรงแถบเทือกเขาแอลป์ที่เขาเล่นสกีกัน ถ้าพูดถึงไวน์จาก Savoie เราก็ต้องกินกับฟองดูท้องถิ่นของ Savoie ใช่ไหมคะ แต่วันนี้เราไม่มีฟองดูค่ะ ไวน์จาก Savoie อาจจะไม่ค่อยเป็นที่รู้จักมาก เพราะว่าพื้นที่ที่ผลิตองุ่นเนี่ยค่อนข้างเล็ก ไร่องุ่นก็จะกระจายอยู่ตามหุบเขาแล้วก็ตามทะเลสาบ ถึงพื้นที่จะเล็กแต่ว่าปลูกองุ่นมากกว่า ยี่สิบ สายพันธุ์ แล้วก็ส่วนใหญ่จะผลิตเป็นไวน์ขาวสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ความ unique ของ Savoie ก็คือเขาจะมีสายพันธุ์ที่เป็นสายพันธุ์ท้องถิ่นของเขาก็คือจะหาที่ไหนไม่ได้นอกจากที่นี่ Savoie ก็ยังเป็นแหล่งเพาะชำต้นองุ่นเพื่อส่งไปให้ไร่ไวน์ในพื้นที่ต่างๆในฝรั่งเศสแล้วก็ต่างประเทศอีกด้วย ปีละประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านต้นเลยนะ ไวน์เขาแอลกอฮอล์น้อยค่อนข้างสดชื่นแล้วก็ดื่มง่าย